สวัสดีครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับเราจะไปฟาร์มด้วยปืน MPX กัน เย้แต่ต้องบอกกันนะครับว่าที่เสียงเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ถ้าผมใช้เสียงเก่ามันจะเป็นอย่างนี้เว้ยแล้วก็แบบมันพูดไม่ได้ ก็ขอโทษทุกคนไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับผมเสียงมันไม่ไหวจริง และในคลิปนี้เราจะมาในปืน MPX ว้าวเย้ ส่วนของแต่งปืนเราก็จะเน้นเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนท้ายเนี่ยเป็นท้ายของ MPX กิฟปืนพกเนี่ยเป็นตัวเทพเลย ใส่กิฟเอียง ใส่เก็บเสียงแล้วก็คูณสาม holo <laughs> พูดแค่นี้เสียงยังจะหลงเลยบ้าเอ้ยตัวลำกล้องเนี่ยจะเล่นเป็นลำกล้องไซส์ M นะครับ handguard ตัวแต่งนิดหน่อยประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเออเอาจริงๆอ่ะไปใส่เลเซอร์ก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะคนดูนะ พูดแล้วก็ลองใส่สักหน่อย ติดไฟฉายครับผมอือแล้วก็ใส่เลเซอร์สีแดง รวมๆแล้วหน้าตาของ MPX ก็จะประมาณนี้เลยครับ เกมแรกที่ทุกคนจะได้ดูเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบว่าไปเล่นตัว warm ไปเล่น ไอ ดี ลองมานะครับผม ซึ่งบิวที่แต่งปืนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนที่แต่งอยู่นะครับผม กระบอกหนึ่งอยู่ที่ราคาเอ่อโอ้แสนหนึ่งนะครับสำหรับ เอส เอ็ม จี ไปกันต่อ แล้วสำหรับเซตนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่เป็นหมวกหนาๆเพื่อที่จะให้เราเล่นนานๆไอ้จริงๆอะอยากเล่นเซตเล็กเซตน้อยนะครับแต่พอหัวมันไม่หนาเนี่ยเออไปเถอะไม่ต้องจริงจังอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราไป warm ก่อนเกมแรกหมวกไม่ต้องใส่หูฟังดีๆกระเป๋าสี่สี่อื้อหือแบบนี้เลยละกัน magazine ห้าสิบนะครับผมกระสุนเลเวลสี่มูลค่าอุปกรณ์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทระหว่างเล่นจริงผมคงไม่ทำเสียงอย่างนี้หรอกมั้งตอนนี้มันทำเสียงแบบปกติไม่ได้เว้ยทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มดูคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์กันคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเออคนดูแล้วก็ผมมีอะไรจะบอกนะครับผมว่าเกมแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่บิวนี้ไม่ใช่เซตนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูตอนที่ผมไป warm ไอ ดี ลองแล้วกันนะครับผมมันคือสาเหตุที่ทำให้ผมต้องมาหาไฮไลท์ปืนนี้นั่นเอง
แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย ZGoldTH เว็บเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Arena Breakout Genshin Valorant อาร์ โอ วี หรือ พี ยู บี จี Mobile ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยระบบอัตโนมัติ
และนี่ก็คือ rate ราคาของเกม Arena Breakout สำหรับใครที่อยากจะจัดเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะฮะลิงก์เว็บเนี่ยอยู่ใต้คลิป อืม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 เออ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 เฮ้ย what เออไม่นะ ยูโทเปีย ไอดีลอง <coughs> โอ้ว่าจะไม่ใช้เสียงแล้ว อะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อือ เสียงก็ไม่มี นี่เราต้องทำคลิปกันแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ว่าจะ warm ก่อนแท้ๆ ไปดีกว่า ห้องร้านไม่ต้องเปิดหมด ไป warm ไป warm โอ้โห เอา ไอ ดี ลองมา warm ทีไรแล้วไม่เคยได้เรื่องดีๆ มีแต่ player ใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมไม่มี safe หกช่อง ยูโทเปียจ๋า บ้าบอได้ทั้งทีได้ ไอ ดี อะไรวะเนี่ยคนดู เออแล้วมันคือผมยัง warm อยู่ไง มันยังไม่ตื่นเลยนะเนี่ยจริงจัง ก็ถือว่าเป็น ไอ ดี warm ก่อนที่จะไปเล่น ไอ ดี หลักแล้วกันนะครับ แต่ง MPX มาแสนกว่า
Enemy detected.
ใครจะอยู่ก็อยู่ครับ เออ enemy อะไรอะไรไม่รู้ว่าไปละ เราจะไปเรื่อยๆ ไปออกไปออกไปออก ใครจะอยู่ก็อยู่ แล้วเราก็วนมาถึงบ้านพัก จุดอันตราย โดนรุดขาตายปะเนี่ย บ้านพักจ๋า อืออือหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ เกือบได้ยูโทเปียแล้วนะเรา MPX จ๋า ช่วยพ่อด้วยลูก ยังมีอีกปะเนี่ย ช่วยให้พ่อรอดด้วยเถิด โหแรงอยู่เนี่ย มีอีกปะเนี่ย แล้วคือหูยังดับ เสียงยังเสียงยังไม่ตื่นเลยบ้าเอ้ย entertain ไงเนี่ย <laughs> คนดู ได้ยินผมไหม เก็บศพครับ โอ้ MPX เหมือนกันนะผม ในกระเป๋าเขาจะมีของแดงหรือเปล่า เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เอากระสุนออกมาอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห ไอดีลองของฉันทำไมมันเป็นอย่างนี้ เออ เอาให้หมดเรา <laughs> เดี๋ยวกลับไปฟาร์มไอดีหลักดีกว่า นะ ไป warm ไอดีหลักดีกว่า ถ้าจะอย่างเงี้ย จริง เหลือครึ่งเดียวกระสุน สองล้านสาม <laughs> มันจะข้างเกินไปแล้วทุกคน ถ้าไม่ได้หมวกนี้มาในเกมนี้ผมตุยไปแล้วนะเนี่ย ถือว่า มันเป็นเซต warm ไงคนดู เซต warm มันก็ประมาณนี้แหละ นี่เราจะถึงทางออกแล้วนะคนดู เล่นมาเจ็ดนาที map ไล่ <laughs> ให้ผมไป warm เสียงก่อนแล้วกันนะครับ แบบเสียงไม่พร้อมจริง อุ๊ย กระเป๋าโอแบ็กอีก โอ้โห ไม่มีเวลาจัดละ ให้ผมไป warm เสียงก่อน เดี๋ยวมาอัดคลิปต่อ แต่ว่า MPX กระบอกนี้นี่แหละ คอนเทนต์เราในคลิปนี้นะครับ โห ตอนแรกคิดว่าจะเล่น เอ็ม พี ไฟ บ้าเอ้ย โอเค แปดนาที ใช่ไหม เจ็ดนาที ยี่สิบเอ็ดวิ สองล้านสาม คิวหนึ่ง เกินอันนี้ <laughs> มาทุกคนกลับเข้าสู่ ไอ ดี หลักนะครับ บิวเดิมที่เราแต่งไว้ตอนต้นคลิป ไปครับ เปิดสร้างทีม เปิดให้หมดไป let's go แค้นเหมือนกันนะบางทีอ่ะมันไม่ออก ไอ ดี หลักมันไปออก ไอ ดี รองบ้าเอ้ยคือ ไอ ดี หลักมันก็ต้องห้ามยอมแพ้เปล่าวะเดี๋ยวผมจะหาใน ไอ ดี หลักต่อเลยคนดู <laughs> แค้นเหมือนกันว่ะแต่สังเกตได้นะครับว่า ไอ ดี รองของผมเนี่ยส่วนใหญ่มักเกิดใกล้โมไว้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เรามาดูกันว่าในเกมนี้เราจะเกิดไหนนะครับทุกคนทำไมเสียงฉันเป็นอย่างนี้ เอาละครับเกมแรกกับเสียงที่หายไป กับยูโทเปียที่โผล่มายังไงก็ไม่รู้เฮ้ยเกิดใกล้คนดูปักหลอดแดงเลยครับ <laughs> ไฟมันมาวะ ไฟมันมาแต่เสียงไม่มีมาแล้วยูโทเปียจ๋า เดี๋ยวผมต้องไปเก็บรูปบรรยากาศห้องร้านอีกเพื่อทำหน้าปกแบบเท่ๆฮือฮ่าฮ่าฮ่าต่อให้มันไม่ออก ไอ ดี หลักแต่มันออก ไอ ดี รองแล้วเราก็ได้มาแล้วไงสำหรับยูโทเปีย แต่ว่า safe ฟรีก็น่าสนใจว่ะทุกคนอันแน่เปิดเลยปะล่ะยูโทเปีย safe ฟรียึบสามสองหนึ่งเฮ้ยฮึบ ฮึบ เรดิโอ เฮ้ยเหมือนห้องร้านจะโดนแล้วปะเนี่ย ยังครับยังอุ้ยแต่บอทเยอะมากเลยว่ะคนดูห้องร้านนะโดนเพื่อนผมไปเปิดสองศูนย์หนึ่งต่อนะคนดูเดี๋ยวค่อยไปนั่งเก็บรูปห้องร้านนะครับ เหมือนว่าห้องร้านจะมีบอสด้วย ไม่เป็นไร โอ้ย อะไรคนมันจะได้ยูโทเปียคนดูเออ ห้องไหนมันก็ได้ จริงๆคือมันไม่ต้อง fix ว่าเป็นห้องร้านไง ใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาของแดงจากสองศูนย์หนึ่งโชว์คนดูไปก่อนเลยหนึ่งที ชึบ เฮ้ยสองช่องโอ้โห เอาละครับกลับสู่ความเกลือ <laughs> ไอดีหลักแล้วเราก็เกลือเป็นที่เรียบร้อย ใช่เหรอเนี่ย เพื่อนเราไม่เปิด safe หรอวะ งั้นเราวิ่งต่อได้ปะเนี่ย เราโลภเราโลภเราโลภ เปิดห้องครับผม เพื่อนไม่มีใครมาเอาห้องร้านเลยว่ะคนดู อะไร อาจับปะจับปะจ้า ห้องร้านจ๋าพี่รูบิกทองครับผม พี่มาแล้วจ้า safe นี้เลยนะ ทำผมไว้เยอะนะ safe เนี้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหกลับสู่ความเกลือครับผม <laughs> ยังเหลืออีก safe ว่ะคนดู แว่นตา อีก safe หนึ่งของเราต้องโอ้โห อ้าวแล้วเพื่อนเดินมาทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่าเพื่อนจะเปิดห้องเนี้ยตอนแรกแล้วเพื่อนไปค้างอะไรตรงบันไดไม่น่าใช่ แล้วก็มี player นะครับคนดู อันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราก็ทิ้งเวลาไปนานอยู่นะกว่าจะมาเปิดห้องนี้ เพื่อนไม่เดินมา <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าติดอะไร แต่ที่รู้ๆคือเราเกลือครับผม เย้ เสียงอะไรวะนะข้างหน้า เอาหนึ่งขอเก็บรูปก่อน ไอ้เจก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 มาเพื่อนไอ้เจกมาเพื่อนเอาไอ้เจกดิเพื่อนเออเอาไอ้เจกเพื่อนเอาไอ้เจกเพื่อนสวยเอา ชุบเลยชุบเลยเฮ้ยชุบเพื่อนก่อนโอ้โหไอ้หมอนี่เฮ้ยโอ้โห ชุบเพื่อนดิ เอา player นี่หว่าคนดู ตายหนึ่ง โอ้นี่ครับสุ่มทีมมามันก็ประมาณนี้นะคนดูเพื่อนไม่ชุบผมไม่ชุบ เออรักกันหน่อยดิวะ เออ MPX เราได้หนึ่งคิวแล้วคนดู ส่วนตรงนี้ มันคือคลื่นคนข้างนอกนะครับเราเก็บของกันดีกว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะคนดูนะ ขนาดเพื่อนเรายังไม่เคยยังไม่ได้โดนชุบเลย เสียงใครวะ อันตรายวะทำไมตี้นี้มันอันตรายจังวะ แต่จริงๆเราก็ได้ save ทุกอันเลยนะแบบคนโลภๆคนหนึ่งเหมือนกันแต่แบบ ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรให้โชว์เลย เศร้าอ่ะนั่นแหละไอ้พวกที่มันแบบว่าชอบงกกระสุนไม่ยอมยิงบอทยิงบอสแต่ผมละสะใจจริงๆเฮ้ย ด้านนอกมาครับคนดู ด้านนอกเขาดักอยู่อ่ะอันนี้หลีกแพงนะแต่ว่าเรายังไม่เก็บแล้วกันนะเหมือนด้านนอกเขาจะยังดักอยู่ เราไม่ใส่หมวกนี่หว่าตอนนี้ ได้ป่าวะเนี่ย
Enemy detected.
Enemy detected อะไรอ่ะ เหมือนด้านหลังจะมาเต็มเลยนะคนดู อู้ตีมาตีมา ระเบิดสตันมาครับ ปึ้ง <coughs> หัวไม่แข็งแล้วรู้สึกไม่กล้าเล่นเลยว่ะเอาจริงๆอ่ะการที่ผมใส่หมวกหูดับบ่อยๆในคลิปอ่ะมันเป็น มันทำให้ผมกล้าเล่นขึ้นนะเว้ยคนดูมันเป็นความแบบสร้างความมั่นใจให้ผมเล่นอ่ะนึกออกอยู่ใช่ไหม โอ้ จะบอกว่าอะไรครับเนี่ย คนมาว่ะทุกคน <coughs> ดักไว้ดักไว้ เรามีระเบิดอยู่นะ เล่นระเบิดได้ทุกคนอุ้ยมาตกตรงหน้าเลยระเบิด เอาไป เบิ้ม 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 อยู่ปะน่ะถ้าอยู่ก็ไม่รอดแล้วแหละเอาจริงๆอ่ะเบิ้ม <laughs> เพราะศิลปะมันคือระเบิดนี่อะไรเพเจเสียงก็ไม่มียังจะเล่นมุกบ้าบออะไรแบบเนี่ย เอาตายไปหนึ่งโดนปืนพกล่อจังหวะนี้ได้เวลาเราออกล่าแล้วเปล่าคนดู ได้เวลาออกล่าอึ๊บ ไม่เจอ อยู่ในห้องนี้เหรอ เพื่อโอเคเข้าหน้า <sighs> โอเคไม่ได้เข้าหน้าเข้าตัวนี่หว่ารอดตัวไปเขาอ้างเยอะจัด ไม่เป็นไรครับแต่เราก็เกลืออยู่แล้ว <laughs> ฮ่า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  เราก็ไปกันต่อกับปืน MPX กระบอกเดิม เพิ่มเติมคือเอาหมวกไปเถอะจะได้ไม่ต้องบ่นนะครับ กระบอกละหนึ่งแสน กระสุนสี่เน้นๆมันคือสร้างความมั่นใจให้เราเล่นเอาล่ะคนดูเกาะหกสภาพนี้คนดูคงไม่ว่าอะไร สองแสนสี่หมื่นห้าพัน สำหรับมูลค่าอุปกรณ์ในรอบนี้ครับผม มา หรือว่าเอาจริงๆแล้วเราก็แค่อย่าไปหวังว่าคนดูว่าเราจะได้ยูโทปุ้ย เฮ้ยจุดเกิดมันจุดเดียวกันโอ้โหเนี่ยปากบอกไม่ไม่หวังแต่แบบว่าแค่เห็นจุดเกิดก็กรีดการแล้วอ่ะเฮ้ย ยูโทเปียจ๋า พี่มาแล้วจ้า กลิ่นยูโทเปียมันช่างหอมหวานเหลือเกินฉันจะฉันกำลังจะเลือกหมวกระดับสามแต่ชุดเกราะระดับหก อ๋อไม่แปลกเพื่อนเดี๋ยวเราใส่หมวกหกแล้วเราเล่นเกราะสามเอ้ย <laughs> คุณเป็นเทพแห่งสงครามใช่ไหม Yeah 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 ไหนวะ Yeah yeah yeah
Understood.
<laughs> โอ้ย ตกใจหมดมาต้อนรับกันอย่างนี้ และแต่ตื้อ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 เอาเราครับผมเราจะเป็นบ้ากันหมดเพราะไอ้กล่องกล่องนี้ โอ้โห มาดิครับก็มาดิครับผมเชื่อว่ามันต้องมีของแดงอะไรก็ได้ เอ้ยโอ้โหไม่เจอนานนึกว่าไอเทมที่หายสาบสูญ แป๊บหนึ่งนะคนดูคนมาเหรอ ไม่ใช่ เหมือนจะคนมาปะ อ๋อเพื่อนไปเปิดเซฟตกใจหมดอันนี้บอทนะครับ <laughs> เราไม่หวังครับไม่ไม่คาดหวังไม่คาดหวังแค่เรียกหาเฉยๆแต่เอาจริงๆเราไม่ได้หวังนะครับว่าเราจะได้ ของแดง ไอดีหลักไอดีรองเราก็รู้ๆกันอยู่ฮ่าฮ่าไอพวกบอทมันมากันเต็มเลยงั้นเดี๋ยวผมฟาร์มให้หมดห้องเลยแล้วกันนะคนดูนะ ไหนๆมันก็ไม่มีอะไรดีละ อืมไม่มีอะไรวางรออยู่เลยอะ ห้าหมื่นห้าสองช่อง อันนี้อะไรครับนั่นสองช่องอันนี้ target mod หรือเปล่าโอเคลาง เอ็ม พี ไฟ โอ้ไม่มีอะไรเลยว่ะ ไปคนดูโอ้โหฟันขาวเต็มเลยหน้าห้อง ออกไงเนี่ยเอาจริงมันจะออกก็ออกได้นะ แต่รอบนี้เราคงไม่ได้เปิดสองศูนย์หนึ่งแล้วว่ะเอา ของมั่วไปหมด โอ้โหโอ้โหไปครับคนดูเกลือจ้าใช่พี่ประยศไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ส่วนห้องนี้เราเคยได้ของแดงนะครับผม อ่าค้นสักหน่อยเว้ยเผื่อมีอะไรดีๆ drop อื้อ <laughs> มาทุกคลิปจริงๆว่ะไม่เชื่อ คนดูบอกไม่เชื่อว่ะนี่เสียงแหบขนาดนี้ยังบอกไม่เชื่อ เสียงแบบนี้ยังไม่เชื่ออีกเหรอ เชื่อเหอะ <laughs> ไปดีกว่า อะไร <laughs> น้องพี่เอง พี่เองน้องพี่เองเออพี่เองพี่เองแล้วเองเปิดแล้วเองยิงพี่ทำไมน้อง สองศูนย์หนึ่งเปิดไปแล้วนะครับทุกคน เอากันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับคนดูเราไม่เคลียร์บอทเคลียร์บอสอะไรนะ แบบหนีมันไปเรื่อยๆดีกว่าเปลืองกระสุนนะครับไป หาเซตคนดีกว่าเราอุ๊ยแบตเตอรี่ต่ำ คอนเทนต์มันเยอะจังวะวันเนี้ย แต่เสียงพยศมันเป็นอย่างนี้ไงไม่พร้อมจัดผมว่า safe ฟรีเพื่อนเปิดไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดักแถวบ้านสองชั้นดีกว่าไปดูสถานการณ์ก่อนว่ามีอะไรให้เราเล่นหรือเปล่า เอ๊แต่พอวิ่งมามันก็เงียบเงียบนะ โอ้ ไม่เงียบละ ย่องเลยดีกว่าอุ้ย M เอ็ม โฟร์ ปะคืออะไรวะ เราเงียบเงียบไว้ครับค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เซตใหญ่หูดับนั่งดัก นี่แหละ feel good ตรงพี่มีคนหวั่นน้องพี่อาจจะไม่รอดแล้วนะ มันอยู่ไหนวะคนดูเหมือนมันจะยิงอยู่แถวๆฝั่งนู้นแต่ผมหาไม่เจอ นี่ไงขึ้นใช่ปะอ้าวขึ้นบอท ผมก็โดนเหรอคนอยู่ตรงไหน mark ได้ไหมมีเวลาปะเริ่มมีการ call เกมกันเกิดขึ้น เพื่อน mark ให้แล้วครับ ศัตรูอยู่ในโมโอ้โห ถ้าอยู่ในโมพี่ช่วยไม่ได้ว่ะน้องชิบหายละ หรือว่ามันรอ airdrop อ๋อ airdrop ไปดูดิ มันเงียบมากเลยนะคนดูเหมือนเขาจะเริ่ม อยู่ในจุดดักซะส่วนใหญ่แล้วนะครับเวลานี้ อย่าเพิ่งฉีดหลอดแดงเดี๋ยวเราฟาร์มบ้านสองชั้นดูก่อนนะครับเผื่อได้กุญแจสักดอก ออกมาจากห้องร้านได้อยู่แสนเก้าเอ้ยไม่ใช่แสนสอง ปิดประตูด้วยครับฟาร์ม กระเป๋านักธุรกิจสีแดง คือของมันจะเป็นแค่นี้จริงๆเหรอวะเนี่ยไอดีหลักเราอุ้ยรูบิกทองอันที่สองของคลิป เอาเรื่องอยู่นะทุกคน rate drop ตอนนี้ก็ ไม่มันก็ไม่ได้แย่ของทองเต็มเลยนะครับผม กุญแจได้มาแล้ว ได้ทั้งทีกุญแจม่วงบ้าเอ้ยหมื่นห้าโอ้โหในลิ้นชักเอ้ยในลิ้นชักไม่ drop ของ แล้วผมเป็นอะไรวะเนี่ยเสียง <laughs> พูดก็ผิดไปหมด เราย่องย่องหาคนได้ป่าวะ ค่อยๆเช็คค่อยๆมองครับทุกคน เราไปช่วย เอฟ ซี ดีกว่า ผมจะเล่นนะคนดู เดี๋ยวผมจะไปช่วยยังอยู่หรือเปล่า สามตัวบนโมพี่มาแล้วน้องเต็มดูความโหดของพี่ได้เลย อันดับแรกเลยครับฉีดหลอดแดงก่อนเลยเจอเขาให้ สามตัวบนโมเหรอไม่พอยิงอะดิครับ เลเวลกระสุนผมเนี่ยไม่พอ <laughs> อ่ะประมาณนี้ทิ้งของไว้ก่อนเฮ้ยขึ้นเลยบอท มาแล้ว ตรงหน้าต่างเราไม่โดนดักนะคนดู โอเค เราเดินเข้าอย่างนี้ได้เลยปะ ไม่ได้มีคลื่น ด้านขวาครับ player ไม่ตายด้วยโอ้โห ใครวิ่งมาวะ เฮ้ย ตายหนึ่งตายสองเฮ้ยระเบิดเราโคตรแม่น นี่สองคิวแบบงามๆคนดู หน่วงระเบิดไปอย่างเป๊ะลบไปสองแล้วน้อง โคตรเอาเป็นไงคนดูระเบิดลงหัว นี่ผลงานครับผลงาน ไม่ฟุกนะครับอันนี้ ขอดูศพหน่อยอู้ โอ้ my god เอ็ม สี่ ที่เราได้ยินหรือเปล่า แล้วก็ เอ เอ็กซ์ นะครับผมของโคตรเบ้งอ่ะ ไม่เป็นไร มันยังมีอีกตัวเหรอเพราะว่าตอนนี้พี่ได้ยินแค่สองตัวแล้วพี่ก็จัดการไปละ อันนี้ต้องเรียกว่าพยศล่างอะไรเนี่ยพยศล่างผสมระหว่างเกือบบ้ากับ entertain เหรอแบบเขาเรียกว่าอะไรวะอืมก็ยังแบบ ยังแบบ feel อัดคลิปอยู่แต่แบบก็เหมือนบ้าๆอยู่นะอันนี้ ในลีกเขาก็โอ้โหของแน่นอยู่นะคนดู MPX เราได้ยิงมาหนึ่งตัวนะครับ โอ้ในลีกของดีจัด เอาไปทั้งลีกนี่แหละเราแล้วก็ยัดกระสุนให้เรียบร้อยครับพร้อมเล่นต่อ มันยังมีอีกไหมน้อง พี่ไม่ได้ยินอะไรเลยวะพี่ใส่หมวกหูดับเองต้องคอยเป็นหูให้พี่นะเว้ย ตรงผมกี่ตัว ไปช่วยน้องก่อนคนดู ทิ้งของไว้ก่อนครับ Reloading หนึ่งตัว พี่มาแล้วอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างอยู่ตรงไหน ผมมาคนดู ผมมาช่วยเด็ก เรียบร้อยแล้วน้อง เย้แค่หลอดจัด โดนยิงหัวได้คนดูดีหัวไปแตกเห็นปะบอกแล้ว พี่พี่น้องน้องพี่เองน้องน้องพี่เองพี่เอง ผมหัวแข็งไงล่ะทุกคน แล้วตัวนี้ไม่มีกระเป๋าเลยครับเนี่ย ส่วนในลีกก็ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวเรา ก็ปล่อยศพนี้ไว้เลยแล้วกันนะครับคนดู น้องในลีกนี้มี เอ วัน อยู่ห้าสิบเมตรอะเอาไปเลยเอาไปเลย พี่ไปละเจอกัน เป็นไงล่ะเรา วิ่งกลับมาเคลียร์ให้น้องๆว่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา เอาของมาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ทิ้งให้หมด แล้วก็ไปฟาร์มศพตรงรถ ตัวนี้ต่อเลยเราหรือเขามีของแดงวะ smoke ไว้เพื่อความชัวร์ครับเราไม่คิดว่าเราเราคือเราไม่ชัวร์ไงว่าตอนนี้เนี่ยรอบๆมีคนอยู่หรือเปล่านะครับ ปึ๊บโอ้โหในกระเป๋าโล่งโจ้งไม่มีอะไรเลยคนดู ในลีกอะโอ้โหสามช่อง อืมประมาณนี้แล้วกันอะ มีเท่านี้ก็เก็บเท่านี้ละไปกันต่อครับคนดู เราทิ้งอลูมิเนียมอลลอยไว้อยู่ข้างบนนะ เอาจริงๆก็ไม่ควรเก็บแหละแต่แบบเก็บเก็บไปเถอะเพราะไม่รู้จะเก็บอะไรแล้ว เอ็ม ยี่สิบสี่ก็แงะเลยนะครับคนดู เออแล้วก็มีคนบางคนบางคอมเมนต์บางกลุ่มนะครับชอบบอกว่าผมเก็บของน่าหงุดหงิดเอาจริงๆอ่ะ ช่างมันเถอะคนดูเพราะว่าผมอ่ะเก็บแบบไม่คิดอะไรแต่คนดูอ่ะ คิดแทนผมไปหมดแล้วเนี่ยคือเอาจริงๆผมก็อยากเก็บให้มันดูแบบสะใจดูแน่นๆนะ แต่บางทีผมก็เล่นคนเดียวไงแล้วแบบว่ามันต้อง entertain ด้วยมันต้องอะไรด้วยมันเลยแบบคิดเยอะนะครับ เลยทำให้บางทีมันลืมบ้างคนดูก็ต้องเข้าใจผมบ้างนะอันนี้ แจ้งไว้ทุกคลิปเลยอ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์ของเข้าลีกให้หมดแล้วก็ไปเลยดีกว่านะครับผม ใส่ให้หมดจึ๊บจึ๊บ ทิ้งของม่วงที่มันไม่ค่อยมีราคาตังสองพันก็ดีอุ้ยแบตจะหมดอีกแล้ว เอาลีกเข้ากระเป๋าเรียบร้อยครับผม จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เอ เอ็กซ์ ใช่ไหม เอ เอ็กซ์ เอ เค สิบสอง เอ็ม โฟร์ เอ เค สิบสอง scope เอาไปใส่ล้างหน้าไม่ได้นะครับ งั้นเราก็ถอด scope นี้เพื่อให้มันประหยัดช่อง แล้วก็ใส่คูณสี่ที่มีอยู่ในตัวเข้าไป ฮึบ เรียบร้อยครับผม พับท้ายได้ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้ ของในลิกตามนี้เลยคนดู เดี๋ยวเราทิ้งของทองไว้ข้างบนอีก เล็กๆน้อยๆประมาณนี้ห้าแสนแล้วว่ะ ไม่ธรรมดาครับผมเอาไงดีเรา พี่ไปต่อแล้วนะน้องเจอกัน ผมว่าน่าจะเป็นตี้เดียวกับที่ผมได้ยินแหละที่เดินผ่านบ้านกลางนะครับผม ไม่รู้ว่าเรายังจะโดนดักต่อหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเช็คนะครับคนดู เราต้องออกให้ได้เว้ย ส่วนของที่เราทิ้งไว้เราน่าจะทิ้งไว้แถวๆนี้ปะนี่ไง ไม้เท้าอลูมิเนียมอลูมิลอยอันเนียมอลูมิเนียมอลลอยเฮ้ยอะไรอ่ะเก็บปุ๊บหนักปั๊บทิ้งเลยแล้วกัน <laughs> ไปต่อเลยดีไหม ผมแนะนำให้เราควรไปต่อบอทยิงใครเราไม่รู้ แต่เรามีห้าแสนแล้ว คือตอนนี้เราต้องไปเว้ยทุกคน อุ้ย ฝั่งนั้นมี airdrop ด้วยว่ะควันแดงๆทุกคนเห็นว่านู่นเลยอะ เอาแล้วไงเอ้ยแต่ว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเรายังไม่ได้เปิด airdrop ตรงนี้เลยนะครับ ระหว่างรอ stamina ไม่ต้องกินยาน้ำเราก็ search ตรงนี้รอเลยแล้วกัน โอ้โหหูฟังแล้วก็ควันครับผม ไปกันต่อครับผมทุกคน ถ้าคลิปนี้สั้นทุกคนจะโกรธผมปะเพราะว่าจริงๆแล้วเสียงผมเป็นอย่างนี้เอาจริงๆมันควรพักเว้ย นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้น airdrop อีกสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูว่ายังมี safe ไหนให้เราเปิดอีกหรือเปล่า แล้วเราค่อยว่ากันครับผมว่าเราจะเล่นต่อหรือเปล่าคนดูเพราะตอนนี้เสียงผมไม่มีละ ตามที่ทุกคนได้ยินเลยนะครับระหว่างทางผ่านเดี๋ยวเราไปเปิดดู safe ดูก่อน ว่าบ้านนี้เปิด safe ไปหรือยังแต่ประตูบ้านปิดอยู่นะคนดู เปิดไฟฉายให้เรียบร้อยครับเราเล่นนั่งข้างในละ อันแน่เหมือนจะยังไม่ฟาร์มว่ะความหวังอยู่ที่บ้านนี้แล้วว่ะคนดูเฮ้ย ยังไม่ฟาร์ม ห้องนี้แหละ แล้วให้มันจบที่คลิปนี้รอด้วยโอเคน้อง เปิด safe ครับคนดู ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังไม่คาดหวังผมหลับตาอยู่ตอนนี้ผมหลับตาอยู่คนดู ผมกำลังจะลืมตาในอีกสาม สอง หนึ่ง ฮึบ โอ้ <laughs> แม่ง มาทุกคลิปจริงๆว่ะ <laughs> คือถ้าเกิดเปิดกล้องอยู่คนดูก็จะเห็นผมหลับตาอยู่แล้วก็เปิดหน้ามาเจอความผิดหวังอันใหญ่โตนะครับ กล่องเอกสารไปคนดู คือเชื่อในกุญแจห้องนี้ไหม ไม่เลยไม่ใช่ห้องนี้ต้องบอกว่ากุญแจในบ้านนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ได้กุญแจห้องร้านตรงนี้แหละ เออโอ้โห ตอนนี้มันยังเป็นเศษเหล็กอยู่ไง รออีกแป๊บนึง อยู่ในลิ้นชักนี่แหละหาก่อนคนดูรถครับอุ้ยรถของเล่นราคาดีอยู่เก็บหมดเรา เกะที่สองขอสักหกแสนได้ไหมล่ะพี่ชาย โอ้โหเก้า ขอสักหกแสนนะจริงๆ อือของขาว เออ น่าจะมืดแล้วว่าคนดูใช้เสียงเยอะเกินคือผมไม่ได้ป่วยนะ แค่เสียงผมไม่มี โอ้โหไปดีกว่าครับผม แล้วบ้านนี้ล่ะ ตรงนี้แหละเสื้อฟ้า กุญแจ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่เลยดีกว่า airdrop เนาะคนดูนะ วิผ้าขาวเมื่อกี้ก็สองเอ้ยห้าพันอยู่นะคนดู แต่ว่าไม่เป็นไรครับไปดีกว่า ตู้เซฟ ไม่ใช่ดิตู้ airdrop ยังไม่โดนเปิดด้วยคนดู คนดูก็จะบอกว่าไม่ต้องควันพี่ ไม่มีใครอยู่แล้ว อันนี้ผมเชื่อคนดูนะ ฮึบโอ้โหอัลบั้มสแตม ยาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหของ เออขออีกรูนึงขออีกรูนึงโลภไม่ให้ไม่แบ่งไม่แบ่งโอ้ เราไม่แบ่งใครครับจังหวะนี้ฮึบอุ้ยหลีกฟ้าอยู่นะทุกคน ทิ้งเลยอันนี้แล้วก็เอาหลีกฟ้าไป ยา ยาฟ้าแบบถาวร แล้วเราเอาหน้ากากไปด้วยนะครับทุกคน เอาไปแบบนี้แหละเราเรียบร้อยแล้วเราทิ้งอะไรไว้ที่พื้นนะ ไม่มีอะไรเลยมีผ่าตัดเราอันละหมื่นกว่าบาทสามช่อง โอเคหกแสนตามที่เราต้องการแล้วไปดูเซฟด้านบนก่อนครับนี่เราเปิดทางให้ขนาดนี้เพื่อนเรายังจะมาแบบ เออเอาจริงๆ เราไม่ได้ดูโลภเกินไปหรอกคนดูเราเปิดทางนะเว้ย คนเปิดทางก็ต้องได้สองช่องอืม เข้าข้างตัวเองจัด <laughs> อันนี้แหละทุกคน เซฟฟรีจ๋า โอ้เปิดไปแล้วครับ ไม่เหลือแล้วทุกคน โอเคแล้วทางออกเราก็อยู่นี่ด้วย หกแสน มันโยนสตันใส่หน้าผมตอนเนี้ย ยูโทเปียไม่มาว่ะมาไอดีลองบ้าเอ้ยเอาเป็นว่าผมยังไม่ยอมแพ้นะคนดู เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่แต่ตอนนี้เสียงไม่มีแล้วขออนุญาตไป save เสียงก่อน สามคิวหกแสนนะครับผมสำหรับเกมนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครับผม